เตรียมตัวลงนะเนี่ยเตรียมตัวลงนะ ฮะอืม ไหนอืม สวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวลงไปกับป้าก่อนเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวป้ามารับแล้วมาสวัสดีค่ะแล้วน้องน้องไปไหนอะคะ นี่ค่ะ น้องจิ๋วอยู่นี่ค่ะ น้องจิ๋วสิฮัลโหลลุกมาจิ๋วลุกมามา อ่าอันนี้น้องพาเพลินอันนี้พี่พาเพลินเป็นพี่แล้วนะลูกนะ เป็นพี่แล้วอันนะอ่ะอันนี้จิ๋วมานี่จิ๋วมาเนี่ยเนี่ยไอ้แสบไอ้แสบ ทาครีมตอนเช้าให้ทุกวันเลยหน้านี่ขึ้นไปสิวเต็มไปหมดแล้วค่ะอ่ะ เนี่ยเออเออโอ๊ย อ่ะอย่าเตรียมลงไปป้ามาแล้วแม่ได้ยินเสียงป้าเข้าไปส่งป้าจันมาอ่ะเดี๋ยวตอนเตรียมลงความวุ่นวายยามเช้าเกิดขึ้นเดี๋ยวแม่มัดก้นก่อน แม่มัดก้นคนพี่ก่อนมัดก้นคนพี่ก่อน อ่ะพร้อมใครพร้อมไปกับป้าก่อน ไม่ใช่กินขนมพร้อมไปกับป้า ไปไปไปป้าไปส่งใครเอาตุ๊กตาสิหนูพร้อมเปล่าจิ๋วตุ๊กตา เอาตุ๊กตาไปด้วยตุ๊กตาหนูสิอย่าไปแย่งพี่
ตุ๊กตาอยู่นี่
นี่อาตุ๊กตาหนู
นี่นี่ตุ๊กตาอยู่นี่
ของหนูอันนี้ แย่งพี่หมดเลย หันษาไปพร้อมป้าป้าเลยเหรอหันษาต้องไปกับแม่ เออหันษาต้องไปกับแม่
ไปกับแม่ไปกับแม่
มาหันษามาหาแม่
หันษาไปหาแม่ไป
หันษามาหาแม่ก่อนหันษามาหาแม่ มาหันษามา
ไปยังไงอะไปหมดเลยเปล่า
ไปหมดเลยไม่ได้ไปหมดเลยป้าจะให้ข้าวยังไง <laughs> เสียงนี่น่ารักมาก มานี่ อ่ะอ่ะจับกันจับกัน อ่ะอ่ะพอพี่เพลินไปก่อนพี่เพลินไปก่อน เดี๋ยวหนูไปกับแม่เดี๋ยวหนูไปกับแม่นะป้าก็ทำข้าวคนเดียวไม่ได้ รอแม่เข้าห้องน้ำก่อน มีเสียง เออ เออ เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเก่งแล้วเห็นไหมหวัดดีเป็นอีกข้างหนึ่งค่ะเก่งมากคันษาเก่งไหนดิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่กู๊ดเกิร์ลตัวน้อยอารมณ์แพ้อ่ะนอนรอแม่ รอรอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจากห้องน้ำมาได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วก็เห่าเล่นของไปนี่ โอ๊ยทำไมอย่างเงี้ยล่ะพาเพลินไอ้หันษา นั่งนิ่งนั่งนิ่งโอ้โห แม่เพิ่งเก็บห้องไปแท้ๆเลยอ่ะ ไป let's go ไปเร็ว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 ไปกินข้าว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 อ้าวโอ๊ยขอโทษลูกเดี๋ยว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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้กระดึงกระดึงอ่ะกระดึงอ่ะดึงอ่ะอ่ะไปหนูค่อยๆลงค่ะไปเร็วเออเบาๆหันษาเห็นปะถ้าไม่ใส่เชือกจูงไว้จะเป็นแบบเนี้ยอ่ะค่อยๆลูกค่อยๆดิ่งลงไป หันษามันลงบันไดเก่งตั้งแต่วันแรกแล้วนะเนี่ย ไปพี่พาพี่พาเพลินอยู่ไหนพี่พาเพลินอยู่ไหนพี่พาเพลิน พี่พาเพลินน้องมาแล้ว เออเดี๋ยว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  อ่ะป้าโอ้ป้าป้าอยู่ไหนอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  เออ โอเคผลไม้ลูกหมดนะคะ เออ
แตงโม
ยังไงอะยังไงอะ อ่านพาเพลินกินข้าวแล้วใช่ป่ะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องกินข้าวมา ให้น้องกินข้าวก่อนให้น้องกินข้าวก่อนจะโวยวายทำไมหนูกินก่อนแล้ว ถอดเสื้อเออถอดเสื้อ พาน้องไปฉี่ก่อนลูก พาเพลินพาน้องไปฉี่ก่อนเร็ว ไปฉี่ก่อนเร็วๆฉี่ฉี่ พาเพลินจะไปจอดตูดเออรอก่อนแม่ทำข้าวให้แม่ทำข้าวให้ อ่าของหันษาก็จะเป็นอาหารเม็ดอย่างเดียวก่อนนะคะลดนมไปก่อนเพราะว่าน้องถ่ายเหลวอยู่ลุงหมอเลยให้ลดนม อ่าเดี๋ยวหันษาคอย
คอยคอยก่อนคอยนั่งคอย
คอย นั่งลง
นั่งคอยดีคอยดีๆคอยคอย
เก่งมากอ่ะ โอ้โหพาเพลินคอยเพราะพาเพลินกินแล้ว
กินแล้วนะ
พาเพลินเก่งจะตายกินข้าวเรียบร้อยเห็นไหมดูน้องกิน เนี่ยคนเก่งของแม่เดี๋ยวแม่ไปทำผลไม้ให้ อ่ะคนเก่งนั่งลงดิคนเก่งไหนคนไหนคนเก่งนั่งลงนั่งลงนั่งลงมานั่งลง เออเอาสวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่ไปปอกผลไม้ไอ้ปอกปอกแตงโมประจันให้นะนะมานี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยไรเนี่ยหมดยัง นี่ ไดโวตัวน้อย
เร็วมาก
เมื่อกี้ก็รื้อห้องอีกแล้วรื้อตะกร้า ตีสิคะไม่ต้องห่วงเป็นลูกบ้านเนี่ยโดนตีหมดอ่ะ ดูมันเล่นตรงนั้นอยู่ตัวเดียวนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวเดินไปนะ นี่ นี่ นี่มีความสุขอยู่ตัวเดียวตรงเนี้ยแล้วก็รื้อของด้วย รื้อของพังด้วย ใครรื้อของใครรื้อของ ใครรื้อตุ๊กตาพี่พี่เพร์ลออกมาเต็มไปหมดเลย ใคร ใครใครรื้อใครรื้อตุ๊กตาพี่เพร์ลออกมาเนี่ยหูมันใหญ่หูมันใหญ่เนี่ย ฮะหนูอะดึงตุ๊กตาพี่เพร์ลออกมาเต็มหมดเลย ใช่ไหมหันษาใช่ไหมพี่เพร์ลเขาสั่นเนี่ยเขาโมโหแล้วเขาไปนอนตรงนู้นน่ะเขาไม่สนใจอะไร ถอนหายใจด้วยนะทุกคนแต่ไม่โอบพูดเสียงดังทับไง อืม เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันลื้อออกมาอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูนะเนี่ยเดี๋ยว ให้ดูกันแบบสดๆเห็นไหมโอ้ยเนี่ยฝีมือมันทั้งนั้นเลยเนี่ยฝีมือมันทั้งนั้นเลย ไอ้เปียกเนี่ย ฮะไอ้เปียกเนี่ย น้องกินน้ำลูกน้องไม่ได้ฉี่บอกพาเพลินไว้ให้คอยดูน้องฉี่กับขี้ น้องฉี่แล้วขี้แล้วเออ แล้วหนูยังไม่เล่นกับน้องเลยนะวันเนี้ย ยังไม่บู๊กันเลยนะ ฮะ ยังไม่บู๊กับน้องเลยนะ เล่นทุกตัวขอท้อขอโทษนะเล่นทุกตัวจ้าตุ๊กตามีกี่ตัวขนออกมาเล่นหมดเหมือนพาเพลินตอนมาใหม่ๆเลย เนี่ยเออ แม่ปิดพัดลมก่อน หนาวละ ฮะเดี๋ยวพาเพลินก็ต้องให้ตัวแห้งก่อนนิดนึงเพราะว่าโดนละอองฝนข้างล่างขึ้นมาเดี๋ยวค่อยใส่เสื้อ อืมแม่ใส่เสื้อให้น้องก่อน น้องใส่เสื้อพาเพลินจะเอาขนมไม่ได้มันไม่เกี่ยวกันแม่ไม่หัดน้องแบบพาเพลินแล้วเพราะพาเพลินบ้าขนมมาก เนี่ยให้มันใส่เสื้อแล้วให้มันนอนไปเลยไม่มีกลางวันด้วยเพราะมันยอมให้ใส่ธรรมดาธรรมดามันไม่ดีดดิ้นเหมือนหนูรู้ป่ะ ไม่ต้องเลยไป เอาเล่นตุ๊กตาไปแม่ทำงานต่อแล้ว เอาละเอาละพอพี่สาวมันขุดมันมาเสียบอีกแล้ว มันมาเสียบอีกแล้วนี่นี่มันแกล้งอ่ะ พอพาเพลินมันลุกมาขุด มันแกล้งเนี่ยมันเตรียมบู๊กันอีกแล้ว ไงเห็นไหม เห็นไหมจิ๋วมันรอให้พี่มันมีอารมณ์อยู่ไงอยากเล่นกับพี่พี่นอนงอนอยู่ อ่ะ ท้าทายท้าทาย อ่ะอันนี้เห็นไหมกระโดดใส่อ่ะ ชอบแกล้งพี่เพลินเขาอ่ะหรรษา ดูสิเอ้ยเดี๋ยวตกที่นอนทั้งคู่นั่นไง เสร็จเสร็จแน่พี่เพลินโกรธแล้วโดนไอ้เปียกไม่รอดแน่ ทำเขาตกที่นอนเออ โอ๊ย เสร็จเอาเพลินเบาๆนะเบาๆนะทำท่าเหมือนฟัดน้องเลยอ่ะ แม่โอยังไม่ได้เอาผ้านี้มาปูไงเพราะว่ามันไอ้นี่มันซักไม่แห้ง เนี่ยน้องตายแล้วน้องหงายท้องแล้ว เบาๆกับน้องหน่อยละมุนกับน้องหน่อยอ้าวไอ้น้องมันก็กระโดดงับหูมัน นี่นี่ปีนนะเห็นไหมเห็นไหมปีนขึ้นไปล็อกคอด้วยนะ หรรษาฟันเราอะคมนะ พอลุกไม่ขึ้นเหรอลูก พอลุกไม่ขึ้นเหรอลูก เดี๋ยวนะแม่หาอะไรปิ๊บๆก่อน ไปขึ้นไปเลย แยกกันไปเลยแยกก่อนแยกมวยก่อน เออ แยกมวยก่อน ไม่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 พาเพลินเออาจจะเอาขนมไม่ใช่ไปเล่นกับน้องนู่น อุ้ยอุ้ยฟ้าร้องดัง แต่ดีโชคดีอีกแล้วค่ะที่หมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยเจ้าหรรษาเนี่ยไม่กลัวฟ้าเป็นบุญของของมันและเป็นบุญของแม่โอละถ้าไม่งั้นมันจะ แย่มากช่วงฝนตกฟ้าร้องอ่ะเหมือนตอนแพนด้ายังอยู่อ่ะ โอ้โห ฟันหลุดเป้า ขอดีๆก่อน ไม่หวัดดีก่อน โอเค ดีๆ สวยๆ หวัดดี หวัดดีดีๆ โอเค อ่า เอาไป เอาคืนไป เออ ไป ไม่ต้องเลยเราอ่ะ เราอ่ะไม่มีอะไรเลยชีวิตเนี้ยตอนเนี้ยคิดแต่ของกินน่ะ ไปเล่นกับน้องเลย ไปไปเล่นต่อปะ ไปเล่นกันต่อเลย ไปหนุนจิ๋วมาเล่นพังหมดแล้วเนี่ย ใช่ป่ะ นอนเลย ถ้าไม่เล่นกับน้องก็นอน เออ ไปเลยเข้าที่นอน ไป ไปขุดอะไรก็ได้ไป เนี่ยลอดท้องช้างอีกอะ อ่ะ หยุด ทั้งคู่นอน